ຮອດເຮືອນເທິງຊານພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຈົນຈັກໂມງແລ້ວນີ້ 11 ໂມງ 50 ພໍດີ 12 ໂມງນີ້ນະ ກິນເຂົ້າງ່າຍໂດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍມາຮອດ. ໜໍ່ໄມ້ກັບໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄດ້ສອມ ຫັກໃສ່ກະຕ່າ ໃສ່ກະຕ່າ ລົງມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍປານໃດນີ້.
ເບິ່ງຊິໃສ່ຈີຫຼໍ່
ຊິໃຫ້ເຖົ້າແມ່ເລືອກປອກໂຕ
ໄປນັ່ງໄປ ໄປນັ່ງໄປ ໄປນັ່ງຢູ່ໄປ
ໂຕນ້ອຍ ໂຕໃຫຍ່ເອົາໄວ້ຕົ້ມ ໂຕ
ຕັ້ງຜົມມານັ່ງ
ໜໍ່ນ້ອຍນີ້ຊິປອກແກງທ່ຽງ.
ຫາຍໄປ ໄປ ຕາມມືຕາມ
ມາກະຕານະຊິບອກ.
ເບິ່ງຊິເລືອກອັນໜໍ່ໄມ້ໄວ້ຕົ້ມ. ເຖົ້າຄອມຫັ້ນໃດ ເຂົ້າບໍ່ກິນ ກິນຂະໜົມອຶ່ງ. ເປັນໄດ້ແມ່ ປອກງ່າຍຢູ່ແມ່?
ສ່ຳລູກໄມ້
ສ່ຳລູກໄມ້ນີ້ລະວະ. ເລືອກຕົວເປັນຕາຕົ້ມອອກໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຕົວໜຶ່ງຂຸດມາທາງຮາກ ແຕ່ພໍ່ຄອມເພິ່ນວ່າຊິເອົາໄປປູກຢູ່ໃສແຫຼະ. ຫາປອກແກງແຕ່ໜໍ່ນ້ອຍມັນນະແມ່ເນາະ.
ປອກສາມຄັນລຽບອັນນີ້ເດ້ ແຖວຕົ້ນງິ້ວຫັ້ນເດ້. ພໍດີເໝາະເລີຍຫັ້ນ ປ່າໜໍ່ໄມ້ຊາຍ ເປັນຫົວເລີຍ.
ກໍຈະເອົາມາປູກ ເອົາກໍແລ້ວວ່າມີແຕ່ລູກໄມ້.
ອັນນີ້ຊິແຍກໄວ້ຕົ້ມພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄດ້ສອມ ຫາກກໍຄືຫຼາຍເນາະ ຄັນວ່າບາດເຮົາສອມນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດດອກ. ອັນນີ້ບາດເຮົາປອກເບິດນີ້ກໍຊິວາງໄດ້ແກງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ສ່ຳນີ້ລະ. ຫາປອກໜໍ່ໄມ້ຊ່ອຍເຖົ້າແມ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ປອກແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ລ້າງນ້ຳທີສອງ. ຄ້າງໃຫ້ໃນໝໍ້. ໃຜຊິແກງມື້ນີ້ ໂຕຫຼືເຮົາ?
ໂອ້ ແກງໂລດ.
ບໍ່
ແກງຫັ້ນຈ້າງປາ.
ສາວນາງ ສາວນາງບໍ່ຮັບແກງພີ່ນ້ອງ ແມ່ຄອມແກງເອງ. ສຳລັບຕອນໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງຄອມຈະທຸບເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າທຸບຈົນໝຸ່ນເນາະ ທຸບພໍມັນບວບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ພໍເພິ່ນແຕກ ໃຫ້ນ້ຳແຊບນ້ຳນົວເພິ່ນເຂົ້າໄປໃຫ້ທົ່ວເຖິງ. ຖ້າວ່າເຮົາຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກແລະຕອນມັນບໍ່ບວບ ນ້ຳນົວມັນບໍ່ຊຶມເຂົ້າໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກະອີງຕາມຄວາມມັກຂອງບຸກຄົນເນາະ ຜູ້ບາງຄົນກະມັກທຸບ ຜູ້ບາງຄົນກະມັກແບບຈັກເອົາ.
ใส่เกลือไอโอดีนพี่น้องซื้อมามื้อก่อนๆนั่นล่ะ ตำข้าวเบื่อพี่น้อง ใส่ยะนาง มักพริก ยะนางนี่ก็ตำเอาก็บ่อยากคักปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันง่ายโดพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแห้งๆง่ายโดง่ายด่วนง่ายกาย ในใจแม่น้องคอมมักแท้ๆนี่แม่น ยี่เอาพี่น้องเอ้ยยานางก็ได้ ข้าวเบื่อใส่ตามความมักเด้อพี่น้องมักพริกคือกัน มักน้ำขุ่นเนาะข้าวเบื่อก็ต้องใส่หลายบ่มักน้ำขุ่นก็ใส่น้อย มักพริกคือกันมักเผ็ดก็ใส่หลายๆบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นไปได้นี่ยานางนี่ให้ยี้เอา เอาแต่น้ำมันจะดีกว่าใส่ทั้งกากแนวนี้พี่น้อง อ่ะคิดว่าแหลกได้ใจแหละพี่น้อง
เขาเม็ดเขาไงไงมันสีมัน มันเนาะ แบบเต่ามีสีออกแบบดำ
ม่วนคักพอได้เงี่ยงนำ พอได้ม่วนนำไอ้เงี่ยงเรือนข้างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยทึมท่ำทึมท่ำอยู่ เรือนแม่น้องคอมบ่มีเครื่องเสียงพอได้ม่วนนำเพิ่นนี่ล่ะ
ๆแบบเงาเนาะ
เสียงถึงทางถึงทางเขาอัน ได้ยินอยู่บ่เนาะพี่น้องอยู่ในคลิปเนาะเสียงดนตรีหั้นนะ ทางหน่อไม้เราก็จืดแหละพี่น้องต้มจืดแหละ ซิมเบิ่งบ่มีรสขมแรงแล้วก็เลย เอามาเย็นน้ำออกพี่น้องเอ้ย บางคนนี่เขาเจ้า มักแบบขมๆน่ะบ่เย็นน้ำก็ได้พี่น้อง น้ำเอาไปต้มน้ำฟด แกงเลยเนาะ จีหล่อพี่น้อง ปลาแดกพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อลงไป เบิดนี่คือสิพอดี พอดีตามความมัก
หมอแสงเพชรก็เห็นไปห้องเพลง
ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง คนเรื่อยๆพี่น้องหลังจากใส่ข้าวเบื่อลงแล้วเพราะว่าย้านข้าวเบื่อติดหม้อแล้วเฮ็ดให้หม้อไหม้เนาะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง อันนี้แป้งนัวเด้อพี่น้อง ผ่านไปหลายนาทีเติบแล้วได้นี่พี่น้อง ข้าวเบื่อสุกแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ยหาผักขะแยงมาใส่ก่อน อ่ะเรียบร้อยเลยพี่น้อง สุกแล้วเด้อแกงหน่อไม้ ขัวแมงขับพี่น้อง แมงขับหรือว่าแมงทับนั่นแหละนี่ โอ้ยแน่เหีย
จานใส่ให้มากิน มาเด้ออย่าลูกอย่าหลานกินข้าวตอนบ่ายนะแม่เด้อวัดคุณอากุตาอย่าลูกอย่าหลานไก่ไก่เนื้อใต้ไทยลาวแกงลูกไม้เด้ออันนี้แมงขับพื้นเมือง
เอาแม่ยำได้บ่แม่ค่ะ
บ่แล้วตะกดกิโลยังกินตะกดอยู่เลยจูบก็ได้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาเด้อคอม
สไตล์บ่ายแก่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
2-3 โมงล่ะ3เหมือน3 โมงเหรอบ่
กินในขี้ปากเนี่ย
อันนี้
จูบแล้วกิน
จูบแล้วนี่
จูบแล้วกินตะกดเนาะ
มาเด้อพี่น้องมุสกุสุคนทั้งเอื้อยทั้งอ้ายผู้อยู่ในประเทศต่างประเทศทุกๆท่านนั่นล่ะ กินข้าวเพลเป็นข้าวบ่ายเลยนี่พี่น้อง
ข้าวบ่ายกับเพิ่น
อันนี้แมงขับนี่
แม่กลับก็ไปหาแข่งเขาพี่น้องเอ้ย
บ่กินพร้อมบ่เฮ้ย เจ้านางบ่กินพร้อมบ่ เจ้านางกับข้ากล่อมร้านอยู่พี่น้องเอ้ยกล่อมเท้าค่อม
มันจะเข้ากินนั้น
ทีแรกก็จะงัวลงไปปล่อยไปได้แม่ไปเลี้ยงได้เนี่ย
อืม ถ้าค้างไว้ก็มันก็สิออกอยู่เนาะมันก่อนสิออก
บ่อยู่ มันหยา
หมุนชนบ่
มันบ่อยู่มันหยาบ่หลายหมุนงัวน้อย
อืม
แกงหน่อไม้มันฮ้อนๆกินตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยจะมาเข้ากันเอานี่
ลุกมาไหลจับบ่
อืม
ดีๆอย่างพวดพวด เป็นเกลือน้อย อยากกินข้าวแล้วแต่ว่ามันหาย
แอบไปทำแม่นอนนั่น
ไปหอดก่อนไปหาหน่อไม้หอดก่อนนอนหลัง
ชุมเฮาฮอดกับหมูนะบ่ครับ
จังหวะ
บริเวณนั้น
อืม ต้องหาเขาไปหาหรอกน้อย
คนหาอีหลีแล้ว
เขาลง นอนอ่ะ อืม มีคนไก่อะ
แมงขับนี่มันๆเลยพี่น้อง โตแก่กับมันไข่แล้ว พี่น้องบางคนมันก็สิเม่นเข้ามาว่ามันบ่แข็งบ่แม่นน้องคอมแมงขับแข็งเนาะพี่น้อง แต่ก็กิน ยามแรกแน่บ่แน่ก็กลืนเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วมันสิบาดคอจวดๆลงไป พี่น้อยขันลงมาเบื้องนี้เอาเหยือกลงมาเดี๋ยวน้อยตักน้ำกินเด้อ เบื้องเนื้อนี่
ต้องน้ำนี่แม่
พี่ทางไป
ต้องมีน้ำอยู่บ่
เออ หอกแค่ตัวหนึ่งน่ะอีก <coughs> มันเห็นเอาน้ำมากิน
อาลงมาแล้ว ยิบขาขึ้นได้ไหม
มันสิท่านไก่บ่กะเสียไป มันสิเสีย น้ำมันเนี่ยนะ
ฟ้าตัวหอนไล่พี่น้องพอๆกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อทั้งหอนทั้งเอา สำหรับคลิปนี้อ่ะสบายดีพี่น้อง
ห่อนแล้วทำเนียงมันเดี๋ยวห่อนใจ